ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะมีคำถามมานะครับว่าการให้คำปรึกษาสุขภาพกับแพทย์นะครับทั่วไปบนแอปพลิเคชัน Doctor Anywhere นะครับเป็นอย่างไรนะครับ ก็คุณสามารถรับคำปรึกษาจากแพทย์ผ่านทางวิดีโอแพลตฟอร์มของเราได้นะครับ โดยที่จะมีการวินิจฉัยและมีการรักษาจากโรคทั่วๆไปนะครับ อย่างเช่นพวกเป็นหวัดไม่สบายมีไข้ไอน้ำมูกนะครับ ก่อนเริ่มต้นแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีการให้กรอกข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอจะมีการซักประวัติถามข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ประเมินในช่วง สองถึงสาม นาทีแรกดูว่าอาการต่างๆที่เป็นเนี่ยเหมาะสมในการรับการรักษาผ่านทางวิดีโอออนไลน์หรือเปล่านะครับ ถ้าสมมุติว่ามีอาการไม่เหมาะสมอย่างเช่น มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกรุนแรงหายใจลำบากนะครับ หรือว่าปวดศีรษะรุนแรง ถ้าอาการต่างๆเนี่ยถ้ามันเป็นแล้วดูรุนแรงคุณหมอประเมินแล้วว่าไม่สามารถรักษาผ่านทางวิดีโอออนไลน์ได้นะครับ ถ้าเป็นอาการแบบนี้เราทางเราก็จะแนะนำว่าให้ไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลที่ใกล้บ้านจะปลอดภัยกว่านะครับ โดยที่การปรึกษาครั้งนั้นจะไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายนะครับ